เข้ามาอยู่ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลครับ อยู่ในช่องเพจและ เฟซบุ๊กแล้วก็ YouTube TikTok ด้วย 3 ช่องทางพี่น้องวันนี้คลิปสั้นๆ หน่อไม้เราไม่ค่อยสวยแล้วช่วงนี้ ลองเชี่ยวพาเขาดูลูก นี่เราก็จะหักเลยพี่น้อง
ยาวมาก
ยาวมากเลย เดี๋ยวเราก็ซ่อมอีกทีนะ ชุดนี้เราต้องตัดแต่งออกใหม่หมดพี่น้อง เพื่อให้เขาใหญ่ หน่อใหญ่ยาว แหนงไม่เยอะพี่น้องเนาะเชียว
จ้า
แล้วก็หน่อนี้น้อง แต่ก็ยังมีอีกฝั่งนู้นอีก 2-3 หน่อเนาะน้องเชียวเนาะ
จ้า
ไปเบิ่งกันไป นี่แล้วก็แหนงนี้ลูก เห็นไหม ไม่เยอะเนาะน้องเชียวเนาะ ลูกไป
จ้าไม่ค่อยหลายปานใด
หน่อสวยมากเลย ไปแล้ว แล้วก็แหนงนี่น้องเชียว ไปเราไปดูผลงานและซ่อมกันไป หน่อเพิ่นอยากยาวแล้วน้องเชียว
จ้า
อ่อนไหมเนี่ย
แก่แล้วบอก
เดี๋ยวพอดูก่อน แก่แล้วลูก สรุปผลงานกอแรก เรา ปล่อยให้ยาวไม่มีเวลามันมาตัดน้องเขี้ยว
จ้า
แล้วเราไปดูอีกกอหนึ่งแต่บ่าวต้อมขอเวลาตัดแต่ง กอนี้ก่อน กอที่สอง ได้อยู่ หน่อนี้แล้วก็หน่อล่างไปดูหน่อล่างไป มาน้องเขี้ยวมาพาพี่น้องคนดู ได้สองหน่อเนาะน้องเขี้ยว
จ้า
สวยๆไป กลับบ้านไป คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้พี่น้องรอชมคลิปหน้า เป็นคลิปปอก เนาะน้องเขี้ยวเนาะ วันนี้เราต้องขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ